สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <Building. S 1> วันนี้ก็อยู่กับผมไมดัมมี่ฮะแล้วก็เกมแล็กอัลเลอร์สองครับกับแมปทัวร์ออฟอียิปต์ปทำไมผมดู <Building. S 1> ช้าชา้า <construction> เพื่อนเข้าไปนู่นละอยู่นี่อยู่เลยใหม่ห <construction> <What? S 2> ัว training construction c o m p p o s e ไม่าาไปก็ได้มั้งไปเดี๋ยวจะโดลวงออกมาแอบดักกัดคนมันดีกว่า เชื่อชับเชื่อชับมาละมาละแถวไ,ไปดูวันนี้มีอะไรไ,ไม่ต้องไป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 ไ,ไป,ไปยังไงเดี๋ยวก็ล่วง ไปพวกไปไปพวกไปส่งไปตรงนี้ส่งไปทางหมดัใช่ไหมเล่นสาระไม่กาต้องมีผลลมครับแผนการปลนเราต้องมีแผนการปลนเรามันต้องมานะฮะ

นี่คืออะไรเนะี่ยนี่คืออะไรเนะี่ยเย็บเย็บเรียนแล้วถ่ายก่อนพวกนี่แน่นี่แน่ยิงไปยิงเข้าไปทำไมไม่แตกสักทีวะไปดิไปดิโอ้โหไม่แตกเว้ยเฮ้ย o เดี๋ยวสักพักเราก็จะเจอมนุษย์คนมันวิ่งมาที่บ้านเราอ่ะนะไปพวกอย่าช้าอย่าช้าๆไปพวกนั้นแหละ

โอ้โแอบม่ยิงผมตอนไหนวะเนี่ยเพล่นไม่ได้เลยนะฮะโดนอเมริกาสอยเลยกระทันรือลูกพี่โอเคฮอร์ We cannot deploy here. New construction on the road. Unit ready. We can make adjustments. We've got it lost. Unit, unit, unit ready. Unit ready. High speed, low drag. Oh, hello, sir. Ready to go. Securing position. Outstanding. Good to go. On our way, sir. I will hear. I will hear. Outstanding. I will hear. Construction complete. อ่าอัดรถแรงมันพวกไหนวะเนี่ยไปกันมายากอะไรของผมผมก็ยับของผมผ t ก็ยับ ไหวก็มาไหวก็มาไหวก็มาโดนโยกสายขวาไหวก็มาลูกพี่ทำอะไรน่ะนะทำอะไรลูกพี่ทำอะไรลูกพี่นายทำอะไรน่ะนะนายทำอะไรโอ้โหสงสัยอาจจะเผลอสงสัยจะเผลอนะครับกดดีหรือเปล่า น่าจะเผอกดดีทุกทีเขาน่าจะเผอกดดีเรียบร้อยครับโอ้โหขึ Çok ้นมาอัดับหนึ่งครับ57เคลีครับกับ6นาทีนะฮะตกไปครบเกมนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องไมเได้มีด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ